เอาละครับก็สวัสดีครับนี่คือการ Ghost Rock Boy เกมนารูโตะ ผมยังไม่ตายผมเลยเล่นต่อ ต่อไปจะเป็นพ่อกาละ แล้วก็กาละ ก็เล่นเลย แล้วก็คาชิมามา มาต่อไปเราจะเล่นคาชิกันนะ คาชิชิคาชา คาคาชิ อะไรอะคาเซคาเงะอะ รุ่นที่สี่ ไอ้รุ่นที่อะไรก็ไม่รู้
Let the battle begin!
ซาสึกะ นี่ โดนทีบแล้ว ใช้อากาศเยอะมากเลย
Too slow. I'll help you out.
ชาร์จครับชาร์จชาร์จให้เต็ม ใช้ให้เต็มใช้ให้เต็มใช้ให้เต็ม เข้าไปหาแล้วก็ซัด นี่ อือโดนซัดอืออือเป็นยังไงล่ะ ที่อย่าไปกิน โดนแล้วครับ โอ้โหเจอส้นตีนพิทักษ์โลก อือคือเจอปากสายฟ้า จบเลย จบเลยอุ้ยหนีจะฮึบ จะฮึบ ฮึบ อุ้ยหนี หนีครับ นี่ หนีครับปล่อยไป กาละ ชาร์จดิ เราจะอยู่เฉยๆสักพัก
I'll help you out.
ไปเลย โอ้ย อือ โดนแล้ว ชาร์จได้เต็มครับ แล้วก็ปล่อย ถ้าไม่ตายไป โดนแล้วตอนนี้เองโอ้โหเจอสอยครับเดินใส่เองโอ้โหจบ
Let me end this now.
สวยแล้วสวยแล้วทำไงดีวะ อือหือดูทำไปตายพ่อมันเด็ดูเด็ ดูทำไปตายพ่อมันอือหือ
Magnet style. Giant gold dust
ผมว่านะพ่อมันเก่งกว่ากาล่าอีก
Everyone, you've done well. So long. Ah, here I come! Too slow. Better back off. Hurry up and call me.
นี่
I'll help you out.
มีอะไรสายป้องกันเลยเนี่ย ไปใกล้เข้าไปใกล้อีกนิดนึง
Sand tsunami! Not quite. Here I come! Better back off.
นี่ไอ้หนูนี่มัน
Hurry up and call me!
เจอนี่ เราเล่นกับใครไม่เล่นนะเล่นกับคาเซคาเยะเหรอ เออ
I'll help you out.
โดนแน่โดนแน่ โดนแน่ โดนไปอีก
Gold dust!
โดนครับ โดน
I'll help you out.
โดนครับ อืม กระสุนวงจากตาย จะมาดูกันเกรดเท่าไหร่เกรดเท่าไหร่
You were as good as
เกรดเท่าไหร่ เขาไม่กล้าส่งเสียงดังเลยมันเลยไม่ตลกไง เพราะคนข้างบ้านมันอยู่ได้เกรดบีก็ขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ คนข้างบ้านมันอยู่หาว่าเป็นว่า